ได้เข้าร่วมนะ แต่ว่ากาก โอเค โอเค แล้วก็แม็กอลิสเตอร์ โอเค มามูดเฮ้ยแมนซิตี้มาแล้วนะ เฮ้ย พูดทำเป็นเล่นนะ คือถึงแม้ว่ามันจะแบบ มันมีตัว อ่ะ เฟอร์นันเดสเอเอนโซเฟอร์นันเดส แล้วก็บังโอมามูดใช้ได้ใช้ได้ เป็นสำรองได้อยู่ ก็เป็นสำรองทีมพี่นะ เพราะว่า เฮ้ย เอติเก้ เยโดเฟี้ยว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 เฮ้ย ไส้ในก็ ใช้ได้อยู่เบนดี้ด้วยเหรอ อัตนูริแมนซิตี้แม่งมาเยอะจริงนะ 450 point น่ะร้อยเขียวเด้โอ้คอสต้าป่ะ คอสต้าเชื่อไหมเนี่ย
ไปปิดเกม
เฮ้ย ยังเหลืออีกตั้งสามแพ็คแล้วก่อนดิ โซบอสไลน์เฮ้ยไปอีกสองแพ็ค มันจะไม่ออกมาให้เลยเหรอวะ CDM เยอรมัน บุนเดสลีกาใครวะนี่ไม่รู้จัก สติลเลอร์สติลเลอร์คนเราอ่ะมันต้องมีความหวังนี่ แต่ว่าพี่อ่ะชินชาแล้วกับเกมสุดยอดเกมที่เรารักนะ มันแบบทำให้พี่ตายได้ไปแล้ว มาแคมเปญ Mix Player Pack กด X ให้พี่เลย มันจะมีแบบโรนัลโด มีบาเบเด้
มานะ CDM
ไม่ walk out ด้วย
บอกเรา
คนดูคนใบ้ยังเหมือน
ชาร่าไม่รู้จัก
ก็คือหน้าพี่ก็เป็นเหมือนตอนเนี้ยแบบมึงให้อะไรกูมึงให้อะไรกูมาเนี่ย โอเค เรียบร้อย ถ้าชอบใจกันแบบเนี้ยอยากให้มีต่อก็กดติดตามกันด้วยนะทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้ด้วย แม่ง เปิดตอนแรกมาอย่างเหนือที่เหลือแม่งเกลือล้วนๆ
ไหนทำหน้าเหมือนเองได้หน่อยดิ
การไปแล้วอ่ะนี่
นี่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 
เนี่ยเฮียมึงให้เฮียอะไรกูมาเนี่ย
ทำดิ